Tú le veras con la papaya.
เอ้ยแหลกจัง ก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเพื่อผมรายการ TTE Gamer TV นั่นเองนะฮะ วันนี้จะมาสอนลง map ไม่ว่าจะเป็น map ของพี่แมนยู map ของพี่ดากี้ map ของพี่ซีรอส อะไรอะไรต่างๆสุดพัฒนานาได้หมดนะ โดยมีแค่แอปนี้แอปเดียวฮะ ขั้นแรกฮะ ผมจะให้ทุกท่านดูเข้าไปดูไมค์ครับของผมก่อน เห็นหน้าผมแล้ว นี่ฮะ ผมจะมีแค่นี้ใช่ไหมแมปนี่จะมีแค่นี้ฮะ แล้วก็ เข้าไปโหลดแมปมาครับผมจะไม่ทิ้งลิงก์โหลดแมปให้นะฮะ ให้ไปหาโหลดเอาเองนะ เอ้ย ออกก่อน ออกนี้ก่อน แค่นี้ฮะ แล้วก็ เข้า ที่ ES File Explorer ฮะ ต้องมีแอปนี้ฮะ ยูตา เลื่อนไปฮะ เดี๋ยวกระตุก ไม่ใช่เลื่อนแบบนี้ฮะ นี่ฮะ แล้วก็เข้าที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเราฮะ นี่จะเป็น เอ้ย สมมติว่ามีเขาซื่อเกินไป ลบ อะไรเดี๋ยว กดหนึ่งที ตรงนี้หนึ่ง บางคนเขาซื่อเกินไปฮะ ลงไปฮะ นี่ฮะ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ตรงนี้ฮะ ถ้าโหลดนั้นจะมีไฟล์เป็นแบบนี้ เข้าที่นี้ แล้วก็แตกไฟล์ไปที่ฮะ ตกลง นี่ฮะ นี่ คลิกที่ตรง เอ้ย เดี๋ยว
ดูหน่อยเบต้า
นี่ คลิกตรงนี้หนึ่งทีฮะ ถ้าคลิกนี้ก็จะเป็นอันนี้ ก็ตึ๊บ คลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็นี่สามจุดนี่สามจุด สามจุดตรงนี้แล้วก็ ย้ายไปที่ฮะ
ควรจะเปลี่ยน
ย้ายไปที่แล้วก็ เกมเนี่ยรูปไมคราฟเนี่ย กดเข้าไปที่เกม ไมคราฟนี่ ไมคราฟเวิร์มฮะ ก็ตกลง ก็เสร็จสิ้นแล้วนะวิธีการลง map ก็เข้าไปดูใน Minecraft PE เรา นี่ฮะ แมนนะนี่ map ของพี่แมนดีก็สามารถ แต่ผมจะไม่รีวิวนะฮะ เนี่ย ขอจบ ขอออกก่อน ขอจบคลิปนี้ฮะ สวัสดีฮะ